สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อทัพตำบลสำโรงเหนืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงปู่ทวดไหว้ขอพรเจ้าพ่อทัพและทำบุญแก้ปีชงค่ะปีชงปีนี้ตรงกับปีจอปีมะโรงปีฉลูและปีมะแมค่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะเวลานี้เรากำลังถ่ายทำไทยทีวีช่องห้ารายการคิดดีแลนด์อยู่ที่ตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ ศาลเจ้าพ่อทัพ นะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องครับที่กำลังชมไทยทีวีช่องห้า ของ รายการคิดดีแลนด์เนี่ยคือผมขอกราบเรียนว่า คือเวลานี้กำลังถ่ายทำที่ศาลเจ้าพ่อทัพศาลเจ้าพ่อทัพนั้นเป็นสถานที่ มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง คือท่านเห็นในทีวีท่านก็พอจะทราบดีแล้วว่าการที่ว่าถ่ายทำออกมาเนี่ยท่านดูในทีวีก็เหมือนกับตัวจริงนั่นแหละครับใช่ไหมฮะก็มาดูท่านลองมาดูว่าที่ผมบอกว่าสวยจริง ที่ศาลเจ้าพ่อทัพนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งประจำจังหวัดสมุทรปราการไปแล้วนะครับเวลานี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งแล้วมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทุกอย่างนะครับมีทั้งพระไทยทั้งพระจีนมีเกือบทุกประเภทนะระหว่างพระไทยพระจีนนะครับคือเราเราแบ่งแยกอยู่ฝั่งคนเราฝั่งคลอง ฝั่งคลองฝั่งนู้นก็คือพระไทยเราทั้งหมดนะครับฝั่งคลองฝั่งนี้ก็คือเป็น พระจีนทั้งหมดนะครับคือก็ อยู่ใน เขตของ เจ้าพ่อทัพทั้งหมดนะครับแต่หมายความว่ามีทั้งพระไทยพระจีนก็ขอกราบเรียนท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับครับ คือถ้ามีโอกาสผ่านมาทางจังหวัดสมุทรปราการท่านลองแวะมาดูที่ว่าที่ศาลเจ้าพ่อทัพนะมีอะไรดีๆมีอะไรบ้าง ที่คนมากราบไหว้กันมากมายนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับลองมาดูแล้วท่านจะได้คิดว่าอ๋อคือมา มาดูที่ศาลเจ้าพ่อทัพนั้นไม่ผิดหวังจะบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็คือถือว่า พูดได้เลยครับเพราะว่ามีหลายอย่างมีกระทั่งโรงเจ มีกระทั่งองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกใหญ่ที่สุดของประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณมี ท้าว หลวงพ่อทันใจมีอะไรเยอะแยะนะฮะมีศาลาเก้าวัด มีเจ้าแม่กวนอิมมีทุกอย่างของในเขต ของเจ้าพ่อทัพทั้งหมดนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีโอกาสมาทางจังหวัดสมุทรปราการท่านอย่าลืมแวะมา ชมที่ศาลเจ้าพ่อทัพว่าที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั่นจริงหรือไม่ท่านมาชมดูแล้วท่านจะทราบดีว่า ไม่เสียหลายนะครับคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งวันไหนที่ท่านว่างวันเสาร์วันอาทิตย์ก็แล้วแต่ท่านก็แวะมา ชมไม่ต้องเสียเงินนะครับแวะมาไม่ต้องมีค่าผ่านประตู อีกส่วนก็คือคืออย่างนี้ครับคือที่ศาลเจ้าพ่อทัพเวลาเนี่ยกำลังทำเกี่ยวกับเรื่องปีชง เรื่องปีชงเราเริ่มทำตั้งแต่ ปลายปีมาตลอดนะครับคนมากมายที่มาทำปีชงเพราะว่าทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยมีแห่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับที่ทำปีชงไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นท่านไปทำที่ไหนก็ไม่เหมือนในประเทศไทยไม่มีไม่มีครับมีอยู่เฉพาะที่นี่ที่เดียว
ยกเทียนแล้วว่าตามนะคะ
ที่ต้องไปศึกษาจากประเทศจีน ให้ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆแล้วก็มาทำที่ประเทศไทยเป็นแห่งแรกของ
ขอถวาย แสงเทียน
ของประเทศ
นำความเจริญรุ่งเรือง
ของประเทศไทย ปัจจุบันก็ยังเหลืออยู่ที่เดียว
มาสู่
ทำอยู่ที่เดียวในศาลเจ้าพ่อทัพนะครับตำบลสำโรงเหนือ
ยกถวายสามครั้งนะคะขึ้นลงนะคะ ครบสามครั้งแล้วลงวางได้
จังหวัดสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูนะครับไปชมการทำปีชง
ยกเทียนแล้วว่าตามนะคะ เทพไท้สวยเอียะ ขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ยกถวายสามครั้งนะคะขึ้นลงนะคะ ยกถวายสามครั้งนะคะระวังเลยค่ะ ต่อด้วยกระทงพร้อมกระดาษแดงนะคะทั้งชุดเลย ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ยกถวายสามครั้งนะคะระวังเลยค่ะ กระดาษสีชมพูนะคะที่อยู่ใต้ท้องกระทงนะคะเอาออกมานะคะนั่งคุกเข่าอ่านตั้งแต่ข้าพเจ้าชื่อนะคะจนถึงบรรทัดสุดท้ายอ่านเสร็จแล้วลุกขึ้นเลยค่ะ ปัดสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล โรคภัยไข้เจ็บใดๆ ปัดออกไปให้หมดจากตัวเรา ขอให้ท่านปกป้องคุ้มครองนะคะ ตลอดทั้งปีนะคะ นับนะคะ สิบสอง ครั้ง เทพไทยขอโชคลาภเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ครบสามครั้งระวังเลยค่ะ ต่อด้วยจานผลไม้เลยนะคะ แล้วว่าตามนะคะ เทพไทยสวยเอียะ ขอลาผลไม้ไปทาน ขอให้ท่านคุ้มครอง ขอให้การเงินการงานเจริญรุ่งเรือง ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ขอพรได้เลยนะคะ อยากขออะไรขอได้เลยค่ะ บอกชื่อบอกนามสกุลนะคะ ขอพรเสร็จแล้วขอให้สมหวัง สมความปรารถนาทุกประการนะจ๊ะ เผาเสร็จแล้วย้อนกลับมาตีกลองสามระฆังสามด้านหลังกำแพงนะจ๊ะ แล้วเติมน้ำมันตะเกียงด้านหน้าได้นะจ๊ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับคือ อ่าคือผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะฮะคือ ที่ศาลเจ้าพ่อทัพในเวลานี้กำลังสร้างมังกรเพิ่งเสร็จนะครับ สองตัว ความยาวเนี่ยสามสิบเมตร จะทำพุทธาภิเษกก็คือวันที่สองเมษายน ตอนเช้าเวลา แปด ศูนย์ศูนย์ นเนี่ยจะมีพราหมณ์มาทำพิธีแล้วก็มีพอหลังจากพราหมณ์ทำจบแล้วเนี่ยเราก็นิมนต์พระเก้ารูป มาสวดทยันโตนะครับวันนั้นเหมือนกันวันที่สองเมษายนเวลา แปดศูนย์ศูนย์ น ถ้าเลี้ยงพระก็ประมาณ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งนะครับแล้วก็ยังมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงดังในวงที่ว่า พุทธาภิเษกนะครับก็ เป็น พระที่นิมนต์มาเจิมเบิกเนตรเบิกเนตรเบิกเนตรของมังกรนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ทราบดีว่าถ้าท่านมีโอกาสท่านมีเวลานะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมปีนี้เป็นปีมังกรผมตัวผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยก็เลยสร้างมังกรขึ้นมาสองตัวของปีมังกรของเรานะครับเพื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ คุ้มขังว่าเป็นปีของปีมังกรแล้วก็สร้างมังกรสองตัวที่ยาวสามสิบเมตรครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องถ้ามีโอกาสนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมพิธีเบิกเนตรมังกรทั้งสองตัวนะครับผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าผ้าจีนผ้าไทยทั้งหมด ที่เป็นศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบนศาลเจ้าพ่อทัพอยู่ในที่ เขตองค์หลวงปู่ทวดจงประทานพรให้ท่านผู้ชม อยู่ในปัจจุบันที่เคารพทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น ปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ตลอดไปครับขอขอบคุณครับ
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะทำบุญแก้ปีชง สามารถมาได้ทุกวันนะคะ ที่นี่เปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงปู่ทวดไหว้ขอพรเจ้าพ่อทัพไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจเทพทันใจกราบสักการะขอพรพระพุทธรูปเก้าวัดดังในประเทศไทยที่ได้อัญเชิญมาที่ศาลเจ้าพ่อทัพแห่งนี้ค่ะและไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณได้ทุกวันค่ะและในวันอังคารที่ สอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมพิธีเบิกเนตรมังกรคู่ความยาว สามสิบ เมตร ในเวลา แปด นาฬิกาโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจค่ะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ